สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อลายตาข่ายค่ะ เห็นแล้วก็น่ารักดี น่าจะใส่แบบสวยเนาะ ตัวนี้เป็นเสื้อแบบถักง่ายๆค่ะ แล้วก็มาถักดอกเล็กๆ ถักดอกเล็กๆ มาแปะตามตัวเสื้อนะ ก็จะเป็นลูกเล่นอีกแบบหนึ่ง แต่บุภาว่าน่ารักดี กำลังถักอยู่ค่ะ ตัวนี้ไม่มีแพทเทิร์นนะคะ เป็นแบบที่ง่ายๆนะ แบบที่ง่ายๆ ก็เอาแบบลายง่ายๆมาให้ดูกัน แขนก็อยู่ประมาณข้อศอก ของบุภาลองถักได้แล้วหน่อยนึงค่ะ อันนี้แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้แต่งดอกตรงกลางอกนะคะ เราจะเป็นรูปหัวใจหรือเป็นลายดอกลูกเล่นของเรานะ ถักดอกมาแปะค่ะ ถักเป็นตัวดอกต่างหากแล้วเอามาแปะ ได้ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ของบุภาเนี่ยก็คือจะถักเป็นลายตาข่ายเฉยๆค่ะ เอาไว้ใช้ พอดีไหมมีสีเขียวก็จะเอามาทำให้ดู เพื่อนถ่ายไว้แล้วเนาะ สวยน่ารักดีค่ะ เป็นลายตาข่ายง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้บุภาถักมาได้ หน่อยนึง นี่ม้วนไหมหมดไปประมาณม้วนหนึ่งนะคะ บุภาใช้ไหมตานกกระยาง พอดี มีสีนี้อยู่ ก็เลย ลองเอามาทำดูสีนี้ยังไม่มีเสื้อสีแบบนี้ ม้วนเล็กๆเนี่ยค่ะ จะได้อยู่ประมาณนี้ อันนี้ม้วนหนึ่งนะคะ ม้วนหนึ่ง ก็ ตอนแรกก็คิดว่ามีไหมอยู่6ม้วน ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่า โซ่รอบตัวบุภาใช้260โซ่นะคะ 260 โซ่ จะเอาตามบุภาก็ได้ ของบุภานี่ก็คือมองดูก็ดูเล็กนะ แต่เวลาไปรีดมันน่าจะยืดได้นิดหน่อยค่ะ อันนี้บุภาถักแน่น ถักแน่นนะคะ นี่ไหมใช้ไหมอันนี้ ส่วนเข็มใช้เบอร์3 เข็มใช้เบอร์3ค่ะ หัวเบอร์3ใช้โซ่ทั้งหมด260โซ่ค่ะ ทีนี้ เวลาทำหลักใช่ไหมคะ ก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงบนหลัก ลงบนหลักด้วยค่ะ ลงบนหลักนะ แล้วก็ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วเว้น2โซ่ ตรงฐานล่างมันนะ เว้น2โซ่ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง อันนี้บุภาถักมาได้หน่อยนึง คือแบบนี้มันไม่น่าจะ ยากนะ หลายคนน่าจะทำได้อยู่ ทีนี้บุภาจะ ทำ เวลาถักของลายนี้นะคะ ให้แน่นนิดนึงนะ ให้แน่นนิดนึงตาข่ายมันก็จะตาข่ายประมาณนี้ค่ะเวลาเราทำดอกเราก็มาแปะ มาเย็บติดนะคะมาเย็บติดหรือถักติดเลยก็ได้ แต่ทีนี้ว่าถ้าเย็บติดเราไม่อยากใส่เราก็เอาออกได้ อันนี้บุภาก็ถักเป็นตัวตาข่ายไปก่อน ระหว่างใช้โซ่สองนะคะใช้โซ่สอง อันนี้บุภามาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็จะให้ดูเวลาแทงตรงกลางเนี่ยค่ะ บุภาแทงช้อนขึ้นอย่างนี้นะคะ ตรงหลักมัน นี่นะคะ สองโซ่ แทงขึ้นอย่างนี้ พอดีรอบตัวมันจะยาวนิดนึงโซ่สอง นะคะพันหัวเข็มสองครั้ง ทั้งหมดนี้บุภาใช้260โซ่นะคะรอบตัว260โซ่ ไหมก็จะเป็นไหมนกกระยางเส้นเล็ก แต่ไหมนี้มันสวยดีค่ะมันสวยดี นะคะ มันจะเป็นเกลียวสวยนะคะมันจะเป็นเกลียวสวยถ้าพันหัวเข็มสองครั้ง มันก็จะได้หลักพอดี ขึ้นต้นเราก็ขึ้นต้นโซ่260ใช่ไหมคะ แล้วก็ มาทำขึ้นต้นด้วยโซ่4ตรงมุมมันนะคะโซ่4แล้วเราก็ พันหัวเข็ม2ครั้งเป็น2หลักติดกัน2หลักติดกันนะคะ แล้วก็เว้น2โซ่2โซ่นะคะแล้วก็ แถวโซ่ข้างล่างนี่ก็เว้น2โซ่เหมือนกัน2โซ่เหมือนกันนะ เดี๋ยวพอไปรีดมันก็จะสวยนะคะอันนี้รอบนี้พอดีมาถึงรอบนี้พอดี เดี๋ยวบุภาจะ มันจะยาวนิดนึงนะคะ นะคะเราถัก โซ่สองอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่เวลาแทงขึ้นอย่างนี้เพราะว่า ตรงที่ พอเป็นโซ่อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ถักตัว x อีกครั้งหนึ่ง ถักตัว x 4ครั้ง เดี๋ยวพอรีดมันจะสวยนะคะเนี่ยเพราะเราค่อนข้างดึงเพื่อไม่ให้หลักมันย้วยนะ ดึงแน่นนิดนึง แน่นมือนิดนึงแต่ถ้าพันหัวเข็ม2ครั้งมันก็จะแน่นอยู่ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะก็จะแน่นมืออยู่ คือเห็นลายแล้วชอบอ่ะ <laughs> ชอบเลยมานั่งถักแต่ว่าไหม6ม้วนนี่ไม่น่าจะ ถ้าพอก็ได้แขนสั้น แต่อาจจะเอวลอยๆคือบางทีถักตามไหมนะคะที่ไม่ได้ตัวใหญ่เพราะว่าไหมมีจำกัดนะ แล้วบุผาตัวใหญ่ นี่นะคะ2โซ่ เราถักอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่เวลาแทงช้อนขึ้นแบบนี้ ตรงนี้มันนะคะ พอรีดแล้วมันก็จะเป็นมุมพอดี อันนี้สีเขียวเข้มสีเขียวเข้ม แต่ไหมสวยๆ ไม่ได้มาลงคลิปเมื่อวานนี้นั่งปั่นอีกตัวหนึ่ง แก้แล้วแก้อีก เดี๋ยวเอามาให้ลงให้ดูคลิปต่อไปเอาคลิปนี้ก่อนเพราะคลิปนี้จะ ง่ายหน่อยนะ ทำแค่โซ่อันนี้หลายคนก็บอกใครๆก็ทำได้ค่ะแต่ว่ามันมีตัวที่หลักเนี่ยค่ะมันจะมีเทคนิคมันอยู่ ว่าทำพอเรารีด เราแทงยังไงแล้วแบบพอรีดออกมาแล้วมันจะเป็นสี่เหลี่ยมมันจะเป็นตาข่ายสวยอะนะคะ พอรีดแล้วมันก็จะเรียบสวยชนหากันพอดี แทงอย่างนี้มันจะได้ นะคะมันจะเป็นช่อง ทะแยงขึ้นเหมือนกันฮะทะแยงขึ้น พอดีเดี๋ยวจะ ถักมาได้หน่อย เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ที่ทำตัว X อะค่ะ แต่รอบนี้จะเยอะหน่อย เพราะมันยาวนะ ชอบ หยุดไม่ได้ไปไหนเลยค่ะนั่งถักทั้งวัน ชอบมาก พอถักแล้วก็อยากเห็นที่มันเสร็จนะ ไม่รู้ท่านผู้ชมเป็นเหมือนบุปผาหรือเปล่า หน้านี้แดดดีนะคะแดดดีดีเอาผักหวานไว้สักหน่อยเนาะ นี่ปลูกพริก ปลูกฟักปลูกมะละกอ ก็ขึ้นดูแต่น่าจะได้กินค่ะมะละกอก็มีอยู่ต้นหนึ่ง 5-6 ลูก ที่จริงมัน เทเศษอาหารลง แล้วทีนี้มันมีเม็ดมะละกอไอ้นี่อยู่ มันขึ้น นี่นะคะ มันจะดูเหมือนแทงยากเลยนะ ใช้2หลัก ถ้าไม่ทำตัว x เนี่ยค่ะมันจะเล็กมันจะไม่เป็นแนว ตอนแรกบุพากับ x เขาทำยังไง เลยต้องมาทำตัวเล็กตัว x เขาเรียกตัว x นะ ส่วนใหญ่ก็ไปหาแบบจากของ YouTube ต่างประเทศค่ะ เลือกเอาที่มันถูกโฉลกกับเรา แล้วก็ มาเป็นตัวอย่างนะ บางทีก็แบบก็ไม่ได้เหมือนของเขาค่ะ เพราะว่าไหมหมดมั่งอะไรมั่ง มองไม่ชัดมั่ง ชัดไหม วันนี้อากาศเริ่ม ร้อนๆหน่อย เมื่อวานนี้เย็น พอดีหยุด4วันก็เป็นโอกาส ที่แบบได้พักผ่อนสบายๆ พอแก่มาแล้วเนาะเดี๋ยวติดบ้าน นะคะ หลายคนที่อยู่บ้านถักขายเป็นอาชีพได้นะคะ อาจจะถักวันละนิดวันละหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ได้ตัวหนึ่งบางทีถ้าใช้ไหมดีๆอย่างนกกระยางเนี่ยค่ะ ก็ขายน่าจะได้ตัวพันสองพันอยู่นะ แล้วก็แบบสวยๆหน่อยนะ แบบให้มันไม่ล้าสมัยอะ แบบที่เราถักแล้วมันใส่แล้วโอเคอะ บางทีดูเรียบๆแต่ว่า ถักออกมาแล้วสวยนะคะ แล้วก็ไปลงในเว็บให้ลูกหลานลงให้ ขาย ก็ได้ เป็นอาชีพนะ เป็นอาชีพ ก็มาเอาลายของบุปผาก็ได้ค่ะ บุปผาก็จะ หาลายมาที่ไม่ซ้ำกัน ก็ได้พอได้ลายแล้วก็ไปประยุกต์ บางทีแบบเสื้อเขาก็แบบสวยนะ แบบสวย เราก็ดูอุ๊ย แบบนี้ ทำมาเป็นแบบนี้ ก็คือประยุกต์เข้าหากัน เราก็ทำออกมา แต่ถ้าถักขายบางทีมันไม่รู้ไซส์ค่ะ ก็ต้องวัดหน้าอกนะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L อย่างเงี้ย ก็ต้องหาว่า ต้องจะเป็นอกเท่าไหร่ ถ้าทำขายนะคะ มันจะไม่เหมือนเราทำใส่ ถ้าทำขายเราต้องไป ว่าไซส์มันต้องขนาดไหน แต่ถ้าเราทำใส่เองนี่ก็ ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าเลยค่ะ อยากใส่ไหนก็ ถักเอา นี่นะคะ มันจะยาวนิดนึง ที่จริงลายไม่มีอะไรหรอกค่ะแต่ว่ามันยังไม่ถึงรอบที่จะทำตัว X ให้ดูเดี๋ยวพอทำรอบ ให้ทำตัว X มันจะได้นี่ได้ อันนี้บุภาเอาวัดของตัวบุภาเองเลยนะคะ260โซ่นะ แต่ว่าถ้าใครที่ตัวเล็กหน่อยของบุภาถ้าใส่เสื้อผ้าเป็น XL นะคะ เป็น XL คือที่บุภาใส่เนี่ยต้องคนอวบอ่ะคนอ้วนอ่ะ คือประมาณไซส์ฝรั่งใส่ ถ้าตัวเล็กๆก็ถักเล็กมาหน่อยค่ะ อยากเห็นหลายคนที่เขาสอนถักนะเขาตัวเล็กๆนะเขาก็ใส่โชว์ คือตัวเล็กมันถักแป๊บเดียวก็เสร็จนะ เป็นตัวแต่ ของบุภานี่มัน ต้องถักนานกว่าจะได้ตัวหนึ่ง กว่าจะเสร็จ นี่นะคะ มีหลายคนดูไปดูคลิปของบุภาคลิปเก่าๆอะค่ะบอกว่าดูแล้วไม่เข้าใจ ก็อาจเป็นไปได้ค่ะตอนที่บุภาลงคลิปใหม่ๆ ก็คือให้ดูตามมือไปนะคะเพราะบางทีบุภาพูดอาจจะไม่เข้าใจ การสื่อสารมีปัญหาอยู่ค่ะ ชนแล้ว นี่นะคะ เนี่ยค่ะรอบพอมารอบนี้นะทำตัว X 4 ครั้งนะคะ1 2 3 4แล้วครอบมานี่เลย นี่นะคะ1 2 3 4เห็นไหมคะว่ามันไม่แตก นี่นะ เราครอบมานี่1 2 3 4นะคะมันก็จะเป็นตาที่แบบพอเรารีดแล้วมันจะสวยมันจะสวยมากนะ อันนี้พอเราก็ดึงให้มันชิดนิดนึงนะคะนี่นะคะ2 3 4อย่างเงี้ยค่ะ1 2 3หลักมันจะไม่แตกเห็นไหมคะหลักมันจะไม่แตกมันจะเป็นตาข่ายที่แบบไม่แตกเรารีดมันก็ไม่แตกมันก็จะเป็นตาข่ายสวยค่ะ ตัวนี้ถ้าเราไม่เอาดอกมาใส่นะเราก็จะสวยนะคะ เนี่ยค่ะก็ทำอย่างเงี้ยวนรอบไปวนรอบไปนะแต่กี้สอนให้แล้วนะว่าทะแยง พอเวลารีดจะสวยนะคะ ให้ดู อันนี้สีมันจะไอ้นี่หน่อยมันสีเขียวเข้มนะคะพอดีโทรศัพท์มันจะขาวๆนิดนึง เนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ก็น่าจะใช้ถ้าไหมนกกระยางม้วนเล็กเนี่ยค่ะน่าจะใช้หลายม้วนอยู่นะ เพราะว่า ม้วนหนึ่งบุพาได้แค่ตรงนี้เองเนี่ยค่ะ นี่เพิ่งได้ม้วนหนึ่งนี่เพิ่งเริ่มม้วนที่สอง อันนี้ใช้ปักตัว X นี่4ครั้งนะคะ และตรงเนี้ยเราดึงให้มันนิดนึงให้มันชิดกัน นะคะนั่งทำดูทีวีไปก็ นั่งทำไปนะ ลายตาข่ายออกมาสวยนะคะ ถ้าทำเป็นแขนยาวได้ยิ่งสวย แต่ว่าของบุพาไหม ล็อตเนี้ยน่าจะไม่พอหรอก น่าจะได้แขนสั้น อาจจะแขนสั้น ไม่ถึงกับของแบบเขาก็ได้ นะคะ เนี่ยหลักมันจะไม่โยพอรีด อันนี้ดึงแน่นนะคะพอรีดมันก็จะไม่โย เพราะส่วนใหญ่ที่ลายเป็นตาข่ายค่ะมันจะเบี้ยวหน้าเบี้ยวหลังนะมันจะไม่เป็นตาข่ายสวยไง อันนี้ค่ะคือเทคนิคเล็กๆน้อยๆ คือตอนแรกบุพาก็ถักแบบทั่วไปแหละค่ะแต่ มันออกมาแล้วมันเบี้ยวก็เลยถักแล้วถักอีก กว่าจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ <laughs> ก็เลยเอ๊ะ ว่าถ้าถักหลักเนี่ยค่ะล็อกมันไว้เนี่ยหลักมันไอ้ตัวเนี้ยสองอันเนี้ยมันก็จะอยู่ใช่ไหม มันก็จะอยู่ คือมันเหมือนมันล็อกไว้อะล็อกไว้ไม่เคลื่อนอะ มันก็จะเป็นหลักสวยเห็นไหม เนี่ยหลักสวยพอนี้มาเราก็แทง แถวต่อไป พอรีดออกมามันก็จะสวย ลายตาข่ายแพงนะเคยไปดูตามห้างที่มันเป็นลายถักพวกเนี้ย อีลายตาข่ายเนี่ย มันดูเหมือน ทำไม่ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะ <laughs> มันไม่ง่ายเท่าไหร่อีช่วงที่เรารอยต่ออย่างเงี้ยค่ะเราก็ไว้ด้านข้างอย่างเงี้ยเวลาเราขึ้นตัวนะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นรอยนิดนึงมันจะไม่ค่อยสวยไงตรงเนี้ยจุดเริ่มอ่ะ เราก็เอาไว้ด้านข้างมันไว้ขอบมัน ถักขึ้นไปแล้วก็ขึ้นแขนขึ้นอะไรไป เข้าตัวน่าจะได้อยู่เนาะ นะคะ พอเราถักไปถึงกลางตัวเนี่ยค่ะเราก็ถักขึ้นคอไป ขึ้นคอไปแขนนี่มาต่อทีหลังนะแขนมาต่อทีหลังเนี่ยค่ะแขนมาต่อทีหลังต่อออกทีหลัง พอขึ้นคอไปแถวนี้แล้วก็ขึ้นเป็นบ่าเนี่ยค่ะ เป็นบ่านี่ขึ้นไปสองแถวเองเป็นบ่าเล็กๆมันคอปัดๆนะ เนี่ยขึ้นไปสองแถวคือตรงไหล่เนี่ยมันแค่สามช่องสามช่องครึ่งตรงไหล่เนี่ย เนี่ยสังเกตไหมคะตรงคอเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปอีกสองแถว สองแถว อันนี้ทำเหมือนอันเนี้ย ให้มันเอียงนิดนึงนะคะด้านหลังเราก็ด้านหลังมันตรงอยู่แล้วใช่ไหมด้านหลังตรงอยู่แล้ว นะคะแล้วเราก็มาแต่ง หาดอกนี่มาแต่ง ดอกพวกเนี้ยเอามาแปะติดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะ ให้ดูเก๋ๆไกลๆนะเก๋ไกลนะ ทีนี้ของบุภาว่าจะเอา สีมันตรงๆนี่แหละ นะคะถ้าสีตามนี้เขาก็สวยนะสีสวย สีครีม แล้วก็ดอกพื้นเหลืองพื้นส้มพื้นอะไรนะสวยดีค่ะลองทำกันดูนะง่ายๆแบบง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะเทคนิคในการถักหลักเนี่ยค่ะเหมือนที่บุภาบอก ถักออกมาแล้วจะสวย ฝากไว้คลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ